สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับพี่น็อต tcaster นะครับหลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะครับในวันนี้เลยคือวันที่ สิบแปด สิงหาคมเวลาประมาณ สิบ โมงนะครับทางกสพทเนี่ยเขาก็ได้ทำการแถลงแล้วนะครับว่ากสพท 65 จะมีลักษณะเป็นยังไงพี่น็อตจะขอมาสรุปให้กระชับกับทุกประเด็นที่สำคัญไปฟังกันเลยครับสำหรับการสรุปประเด็นต่างๆนะครับพี่น็อตขออ้างอิงจากตัวระเบียบการของทางกสพทที่ได้ประกาศไว้นะครับที่หน้า ดับเบิลยู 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 เก้า ดอท เอส ไอ ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับจะมีประกาศสองฉบับนะครับฉบับแรกจะพูดถึงเรื่องหลักเกณฑ์ในการรับสมัครของกลุ่มกสพททั่วไปนะครับและฉบับที่สองนะครับจะเป็นการพูดถึงรายละเอียดของการสอบวิชาเฉพาะแพทย์นั่นเองนะครับก่อนอื่นขออนุญาตเท้าความสั้นๆนะครับว่ากสพท 65 มีความสำคัญยังไงกับน้องๆ หกห้า นะครับจริงๆแล้วเนี่ยกสพท 65 เนี่ยกสพท คือกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยเขาจะเป็นเจ้าภาพนะครับในการกำหนดนะครับหลักเกณฑ์กระบวนการคัดเลือกต่างๆนะครับกับคนที่ต้องการจะเข้าในสี่กลุ่มคณะก็คือคณะแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์เภสัชศาสตร์และก็สัตวแพทยศาสตร์นั่นเองครับโดยวันนี้นะครับทางกสพทเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตระเบียบการต่างๆออกมาแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปเริ่มต้นที่หัวข้อแรกเลยครับคือเรื่องของว่าปีนี้มีกี่สถาบันและก็กี่สาขาที่เปิดรับนะครับจริงๆจากการที่อ่านระเบียบการมาทั้งหมดเนี่ยมีการรับสมัครมากถึงห้าสิบสถาบันและห้าสิบแปดสาขาที่เปิดรับสมัครโดยจำนวนที่นั่งรับรวมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ที่นั่งนะครับแบ่งเป็นคณะแพทยศาสตร์ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ที่นั่งทันตแพทยศาสตร์ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด ที่นั่งสัตวแพทยศาสตร์ประมาณ สามร้อยหนึ่ง ที่นั่งและเภสัชศาสตร์ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ที่นั่งนะครับโดยจำนวนที่นั่งเป็นจำนวนที่นั่งประมาณการนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้แต่จากการประชุมของทางกสพทเมื่อที่ผ่านมานะครับมีการการันตีแล้วว่าจำนวนรับจะไม่ลดลงนะครับแต่อาจจะมีเพิ่มขึ้นบ้างรอติดตามอีกทีครับโดยความพิเศษของปีนี้นะครับกสพท 65 เนี่ยมีน้องใหม่ได้มาเข้าร่วมในการคัดเลือกด้วยนะครับก็คือมีทั้งหมดสามสาขาด้วยกันนะครับอันแรกก็คือคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเนชั่นสถาบันเอกชนนะครับรับจำนวนทั้งสิ้นหกสิบที่นั่งนะครับอันดับที่สองนะครับคือคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับสถาบันเอกชนนะครับรับจำนวนแปดสิบที่นั่งและสุดท้ายนะครับคือคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นรับทั้งหมดสิบหกที่นั่งซึ่งจะเป็นทางเลือกสำหรับน้องๆที่อยากเข้าทันตะหรือสัตวแพทย์ให้มีมากขึ้นนั่นเองครับส่วนต่อมาอันนี้เป็นรายละเอียดของทุกคณะและสาขาที่เปิดรับนะครับน้องๆสามารถติดตามได้ในประกาศนะครับสิ่งสำคัญในวันนี้เลยนะครับที่ช็อกโลกเลยก็คือเรื่องของกติกาใหม่ของ TCAS 65 ที่มาพ่วงกับการคัดเลือกกสพท 65 ถ้าน้องๆอ่านระเบียบการดีๆแล้วเนี่ยก็จะสรุปได้ใจความดังนี้นะครับก็คือ น้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาคัดเลือกในระบบ tcas แล้วนะครับ แล้วก็มีการเคยยืนยันสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นในรอบที่หนึ่งหรือรอบที่สองที่ผ่านมาก็ตามนะครับ โดยสาขาที่น้องเคยยืนยันสิทธิ์เนี่ยจะเป็นสามสาขานี้ก็คือแพทย์ทันตะเภสัชนะครับ ส่วนสัตวแพทย์ไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าใครก็ตามที่เคยยืนยันสิทธิ์นะครับในรอบหนึ่งหรือสองในสาขาแพทย์ทันตะเภสัชนะครับ และน้องๆเนี่ยนะครับจะไม่สามารถนะครับสมัครนะครับสาขาเดิมในรอบสาม Admission กับกสพทได้นะครับ ต่อให้ต่างมหาวิทยาลัยกันก็ตาม อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ สมมุติพี่น็อตนะครับได้ไปยื่น portfolio มา แล้วพี่น็อตเนี่ยสอบติดรอบ portfolio นะครับ และพี่น็อตยืนยันสิทธิ์ที่จะเรียนคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย A เวลาผ่านไปพี่น็อตรู้สึกว่าเฮ้ยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย A เนี่ยไม่ตอบโจทย์ฉันเลย ฉันอยากเข้าคณะแพทย์เหมือนเดิม แต่อยากไปมหาลัย B มากกว่านะคะ แล้วทีนี้พี่น็อตเห็นระเบียบการของรอบสามกสพทประกาศมาเนี่ย อุ๊ย ม B ม B มีจำนวนรับเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติพี่น็อตเห็นว่าเฮ้ยคณะแพทย์ม B ในกสพทรอบสามเนี่ยนะครับมันดีแล้วพี่น็อตอยากไปเนี่ยแล้วพี่น็อตมีความคิดว่าอยากจะสละสิทธิ์จากรอบหนึ่งที่เคยได้แพทย์ม A แล้วเนี่ยมาสมัครคณะแพทย์ม B ในรอบสามแบบนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าใครก็ตามนะครับที่เคยยืนยันสิทธิ์ในคณะหรือสาขาที่เป็นแพทย์ทันตเภสัชในรอบหนึ่งหรือสองก็ตามนะครับจะไม่มีสิทธิ์สมัครในสาขาเดิมที่ตัวเองเคยยืนยันสิทธิ์ไปแล้วนะครับในกสพทรอบสามทุกกรณีแม้จะต่างมหาวิทยาลัยกันก็ตามนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่สมมุติว่าติดในรอบหนึ่งรอบสองเป็นสาขาหนึ่งเช่นติดในสาขาทันตแพทยศาสตร์แล้วในรอบสามเนี่ยอยากจะได้คณะแพทยศาสตร์แบบนี้สามารถทำได้นะครับสิ่งสำคัญก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะสมัครสาขาเดิมที่ตัวเองเคยยืนยันสิทธิ์มาแล้วในรอบหนึ่งและรอบสองนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่น้องๆต้องระวังให้ดีตอนที่น้องๆสอบติดในรอบหนึ่งและรอบสองนะครับการยืนยันสิทธิ์จะทำให้น้องเนี่ยไม่มีสิทธิ์สมัครในรอบสามไปด้วยนะครับถ้าเป็นในสาขาเดิมเนาะมาถึงในเรื่องของการกำหนดแผนการเรียนนะครับจากการที่อ่านระเบียบการมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะปรากฏว่าในสี่สาขาของกสพทไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทันตะเภสัชสัตวะมีเพียงแค่ทันตแพทย์เท่านั้นนะครับที่มีการระบุว่าน้องๆที่จะสมัครได้เนี่ยน้องๆต้องจบนะครับหรือกำลังศึกษาในสายการเรียนวิทยาศาสตร์หรือเทียบเท่าเท่านั้นนั่นแปลว่าคณะแพทย์เภสัชสัตวะเนี่ยน้องๆไม่ก็ไม่ต้องจบสายวิทย์ก็สามารถที่จะสมัครได้ซึ่งจะมีความแตกต่างจากปีก่อนๆนิดนึงนะครับ ส่วนต่อมานะครับ องค์ประกอบคะแนนที่ใช้ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ น้องๆเนี่ยลองดูประกาศดีๆนะครับ กสพทปีนี้นะครับ ก็จะมีการใช้เกณฑ์ที่ค่อนข้างคล้ายๆเดิมครับ คือใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ จะมีการคำนวณจากคะแนนวิชาสามัญ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการคำนวณจากคะแนนวิชาเฉพาะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โดยสัดส่วนของวิชาสามัญก็เป็นปรากฏดังภาพ แล้วเกณฑ์ขั้นต่ำของวิชาสามัญก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือในแต่ละรายวิชานะครับ จะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบของคะแนนเต็ม ยกเว้นในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะคำนวณคะแนนรวมกันนะครับ หมายความว่าเขาก็จะเอาฟิสิกส์เคมีชีวะมารวมกัน และดูว่าคะแนนรวมน้องถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะครับแต่สิ่งสำคัญในปีนี้นะครับ ก็คือไม่ปรากฏการใช้เกณฑ์ โอ เน็ต นะครับ สำหรับน้องๆ ม.หก ที่ต้องการจะสอบเข้า นั่นหมายความว่านะครับ น้องๆไม่ต้องกังวลแล้วครับว่า โอ เน็ต จะมาพิจารณาในกสพทหรือเปล่า อันนี้ confirm เลยครับว่าไม่ และยืนยันอีกเสียงจากการที่เมื่อเช้านะครับ ได้ฟังทางกสพทได้แถลงข่าวเนี่ย ก็มีการยืนยันเรื่องนี้จริงๆนะครับ หรือถ้าใครยังไม่มั่นใจอีกเนี่ย พี่น็อตมีตัวอย่างนะครับว่าระเบียบการของปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นกสพทอันเก่าๆที่ต้องใช้ โอ เน็ต เนี่ย เขาจะมีข้อ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็กำหนดขึ้นมาแบบนี้ครับ แต่ปีนี้เนี่ยไม่มี ดังนั้นยืนยันนะครับ ไม่มีการใช้ โอ เน็ต เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาสำหรับกสพทอีกแล้วครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ สำหรับเรื่องของ Timeline การสอบวิชาเฉพาะแพทย์ในปีนี้เนาะ ที่หลายคนกำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะมีการเลื่อนมาช่วงธันวาหรือเปล่านะครับ สรุปแล้วนะครับ ข่าวดีดีด้วยนะครับน้องๆ ไม่ต้องมีการเลื่อนมาสอบช่วงธันวาแล้วนะครับ โดยกำหนดการสมัครสอบวิชาเฉพาะแพทย์ปีนี้นะครับ ก็จะเป็นตามที่เห็นเลยนะครับ ก็คือเราเขาจะเปิดให้สมัครนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็พอน้องๆสมัครตามขั้นตอนแล้วเนี่ย หลังจากสมัคร เจ็ด วัน อย่าลืมไปตรวจสอบสถานะการสมัครด้วยว่าสถานะการสมัครสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ถ้าการสมัครไม่สมบูรณ์ น้องๆต้องทำการแก้ไขนะครับ ภายในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาและวันสอบวิชาเฉพาะนะครับ ก็คือจะไปสอบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง คำถามที่หลายๆคนสงสัย ใครต้องลาออกก่อนสมัครกสพทบ้างนะครับ หลักๆนะครับ คนที่ต้องลาออกเนี่ยก็จะเป็นเด็กซิ่วเนาะ เพราะว่าน้องม.ปลายเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไร น้องๆก็สามารถที่จะสมัครได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีของเด็กซิ่วเนี่ย จากระเบียบการพี่น็อตขอแบ่งออกเป็น สาม กรณีแล้วกันนะครับกรณีแรกนะครับ ลองสำรวจตัวเองนะครับ ว่าถ้าน้องๆเนี่ยเป็นนิสิตนักศึกษาที่อยู่ชั้นปีหนึ่ง ปีหนึ่งไม่พอนะครับ เป็นปีหนึ่งที่อยู่ในคณะแพทย์ทันตะเภสัชสัตวะในสถาบันของรัฐ แล้วต้องการจะซิ่วเข้าคณะเดิม เช่น ปีหนึ่งแพทย์อยากซิ่วไปคณะแพทย์ ทันตะซิ่วไปทันตะ เภสัชซิ่วไปเภสัช สัตวะซิ่วไปสัตวะนะครับ น้องๆเนี่ยจะต้องทำการลาออกนะครับแต่ว่าการลาออกเนี่ยเขากำหนดว่าให้ลาออกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นหมายความว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ก่อนที่จะยื่นรอบสาม admission นั่นเอง ส่วนกรณีที่สองนะครับก็คือคนที่เรียนอยู่สูงกว่าปีหนึ่งเรียนอยู่สูงกว่าปีหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเรียนคณะไหนก็ตามจะอยู่เคสนี้หมดนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีความใกล้จบในปีการศึกษานี้ สมมุติว่าหลักสูตรเรียนสี่ปีตัวเองอาจจะอยู่ปีสองหรือปีสามอะไรแบบนี้นะครับโดยการจะวัดว่าใครอยู่สูงกว่าปีหนึ่งนะครับเขาจะวัดจากการที่นะครับ ถ้าน้องๆเนี่ยได้ลงทะเบียนวิชาบังคับที่สูงกว่าปีหนึ่งไปแล้วหรือมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนในรายวิชาที่สูงกว่าปีหนึ่งนะครับเขาจะนับว่าน้องๆเนี่ยอยู่สูงกว่าปีหนึ่งทันทีดังนั้นเขาจะวัดจากการลงทะเบียนเรียนของรายวิชาต่างๆนั่นเองครับ ถ้าน้องๆอยู่เคสนี้นะครับน้องๆจะต้องลาออกก่อนวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะว่าจะต้องเอาเอกสารต่างๆนะครับมาประกอบการสมัครวิชาเฉพาะแพทย์ให้ทันนั่นเองครับในส่วนสุดท้ายนะครับกลุ่มที่สามนะครับก็คือเป็นนิสิตนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในชั้นปีสุดท้ายหรือถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือเป็นคนที่ใกล้จบแล้วจะจบในปีการศึกษานี้นะครับทางกสพทก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับน้องๆไม่ต้องลาออกนะครับแต่เพียงแค่ต้องขอใบรับรองจากมหาวิทยาลัยว่าน้องๆเนี่ยจะเรียนจบในปีนี้จริงๆนะครับและนำเอกสารฉบับนั้นมาประกอบในการสมัครวิชาเฉพาะนั่นเองและนี่ก็คือเคสของการที่ว่าใครจะต้องลาออกจากกสเอ่อลาออกเพื่อจะมาต่อกสพทบ้างครับเรื่องต่อมานะครับหลังจากหลักเกณฑ์การสมัครสอบต่างๆแล้วเนี่ยมีข่าวเพิ่มเติมสำหรับปีนี้นะครับก็คือสนามสอบวิชาเฉพาะแพทย์เนี่ยจากเดิมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณแปดที่นะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยพิเศษเลยก็คือเขาจะมีการเพิ่มนะครับจังหวัดนครนายกมาส่วนที่เพิ่มก็จะเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับวิทยาเขตองครักษ์นั่นเองนะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยกระจายสนามสอบแล้วก็เหมือนน่าจะ social distancing ได้ดีขึ้นนะครับส่วนที่เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่เมื่ออ่านระเบียบการแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าค่าสมัครสอบของวิชาเฉพาะแพทย์เนี่ยลดลงนะครับจากปีก่อนๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทปีนี้นะครับกสพท65ก็จะเหลือค่าสมัครเพียงแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับในหัวข้อเกี่ยวกับการดำเนินการจัดสอบวิชาเฉพาะแพทย์ถ้าน้องๆลองดูตารางสอบของปีเก่าๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าการสอบวิชาเฉพาะแพทย์เนี่ยจะสิ้นสุดประมาณช่วงบ่ายสามโมงของในวันนั้นๆใช่ไหมครับแต่ด้วยมาตรการของ social distancing ต่างๆนะครับ ทางกสพทได้ก็ได้แจ้งมานะครับว่าเขาเนี่ยจะมีการปรับขยับเวลานะครับโดยอาจจะใช้วิธีการใช้ให้เวลาพักเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็บีบการสอบสามฉบับเนี่ยให้เสร็จภายในประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเพื่อป้องกันการที่น้องๆเนี่ยสมมติว่ามันมีการพักเที่ยงแล้วน้องๆก็จะเปิดแมสกินข้าวกันแล้วก็พูดคุยกันเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้เขาก็เลยเหมือนว่าจะบีบสามฉบับเนี้ยให้มาสอบให้เสร็จภายในเที่ยงครึ่งโดยจากการสอบถามของทางกสพทเนี่ยนะครับว่าเอ้ยแล้วรูปแบบข้อสอบจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยอย่างไรในการบีบนะครับได้คำตอบมาว่านะครับก็คือไม่ได้จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบข้อสอบให้มันต่างไปจากเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะจัดการให้การสอบมันถูกบีบลงอยู่ในช่วงครึ่งวันเท่านั้นเองครับ และนี่นะครับก็คือการสรุปทั้งหมดนะครับของกสพท 65 นะครับ หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อย มีคำถามอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานพยายามจะมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยพี่น็อตต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่น็อตเนี่ยจะมีคลิปอะไรก็รอติดตามกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย